กราบ นมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม ลูกขอนำเสนอ การสรุปธรรมะของญาติธรรม แม่ต้อยนามสมมุติในภารกิจดับเพลิงเจ้ากรรมกับทานตะวันขอรับ
พระพุทธโอวาทกึ่งพุทธกาล ตอนเมตตาที่พอดี พระยาธรรมิกราช พระพุทธเจ้าน้อย ได้สอบถามธรรม จากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า การมีเมตตานั้นควรจะมีเท่าไหร่ จึงจะเป็นสิ่งดีและพอดี เพราะพระองค์เห็นว่า บางคนนั้นมีความเมตตามาก แต่การบำเพ็ญบารมีของเขานั้น ก็ยังอยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้น แต่บางคนนั้น การบำเพ็ญบารมีของเขา อยู่ในระดับขั้นสูง อาจอยู่ในระดับความหลุดพ้น แต่ความเมตตามีไม่ค่อยมาก น้อยกว่า คนที่กำลังสร้างบารมีเสียอีก สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตอบข้อธรรมข้อนี้ว่า คนที่กำลังเรียน กำลังศึกษา นั้นต้องตั้งใจเรียน ต้องปฏิบัติให้มาก จึงมีเมตตามาก เหมือนขวนขวายสร้างความดี เห็นแมวก็รักมาก เห็นหมาก็รักมาก สงสารและเมตตามาก เมตตาไปหมด เพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว จึงทำไป ดีเล็กดีน้อยก็ทำไป เพื่อสะสม ทำให้มาก คนกลุ่มนี้กำลังสร้างบารมีของเขา เขาเลยมีเมตตามาก แต่ขาดอุเบกขา ส่วนบุคคลที่ทำความดีแล้ว ปฏิบัติจนจนเข้าถึงอย่างแท้จริง ท่านเหล่านี้จึงมีปัญญาว่าการมีเมตตามากเกินไป ทำให้เราเป็นทุกข์ ทำให้บุคคลผู้อื่นเป็นทุกข์ ผิดกฎแห่งกรรม เพราะแต่ละบุคคลก็มีกรรมเป็นของของตน ซึ่งเราไม่สามารถจะรู้หรือกำหนดได้ เขาต้องรับใช้กรรมของเขาเอง เราผู้ปฏิบัติบารมี ควรเดินทางสายกลาง มีเมตตาต้องมีอุเบกขา จึงได้มีการวางเฉยในบางสิ่งบางอย่าง ก็เลยเห็นว่าน่าสงสาร มีปัญหาเลยช่วยแก้ไข ก็เลยมองว่ามีสิ่งต้องมีการเบรกไว้บ้าง จึงควรเดินทางสายกลาง จำเป็นต้องให้เป็นไปตามกฎแห่งกรรม จึงมองดูเหมือนเป็นคนไม่มีเมตตา ความเมตตาจึงควรมีรูปรูปแบบดังนี้ แบบสะสมบารมีแบบมีเมตตาไปเรื่อย ไม่มีอุเบกขา เบียดเบียนตนอยู่ร่ำไป จนตนเป็นทุกข์ แต่วันหนึ่งได้สะสมบารมีจนเต็มแล้ว จะรู้ว่าความเมตตาจะเมตตาอย่างไร อุเบกขาอย่างไร การวางเฉยอย่างไร ส่วนมากไม่เข้าใจกัน จนกว่าจะเดินทางไปถึงจุดนั้น จึงจะเข้าใจ เราต้องคิดพิจารณาถึงเหตุผลที่แท้จริง ที่ซ่อนและซ้อนอยู่กับสิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้น ความเมตตาที่ถูกต้อง ต้องเดินทางสายกลาง ต้องมีอุเบกขา วางเฉย ถ้ามีเมตตาไม่มีอุเบกขา เราจะต้องสะสมบารมีไม่สิ้นสุด และไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ได้เป็นร้อยๆปี ทางแห่งความพ้นทุกข์ ต้องเดินทางสายกลาง ไม่มากไป ไม่น้อยไป ไม่ตึงไป ไม่หย่อนไป อย่างนั้นจึงจะถึงซึ่งนิพพานได้ ไม่หลงดี ไม่หลงชั่ว ไม่จบ ไม่สิ้น บุคคลผู้ปฏิบัติการบำเพ็ญบารมี มีเมตตา ก็อย่าคิดว่าตนดีกว่าคนอื่น ดีกว่าคนนั้น คนนี้ แม้กระทั่งไปเปรียบเทียบกับครูบาอาจารย์ การมีเมตตาที่สูงสุด ควรมีอุเบกขา วางเฉยด้วย จึงจะถึงซึ่งนิพพาน ต้องสลายดีสลายชั่ว จงหมั่นฝึกฝน ความดีให้รู้จักทางสายกลาง ให้รู้จักคำว่าอุเบกขา การจะไปถึงซึ่งนิพพานเป็นความละเอียดยิ่งนัก ต้องดูทุกความดี ทุกคำพูด ตรวจเช็คให้ดี ผิดตรงไหน ดูให้ดี จึงจะสามารถหยุดการเกิดได้ คนสะสมความดีจึงมีเมตตามาก ความมีเมตตานั้นต้องมีอุเบกขา พิจารณาให้ชัดเจน การทำความดีต้องมีขอบเขตจึงจะใช้ได้ ถ้ายังมีกุเลสกิเลสอยู่ ดวงจิต ก็จะจมปลักอยู่ตรงนั้น ต้องช่วยตัวเอง ให้หลุดพ้นก่อน จึงจะช่วยดวงจิตอื่นได้ เมตตาต้องรู้จักวางเฉย ใช้สติวางเฉย เมื่อเราข้ามฝั่งได้แล้ว จึงจะสามารถบอกให้เขาทำตามเราได้ ต้องใช้สติและปัญญา ต้องมีความเป็นกลาง เป็นสายกลาง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระอรหันตุทุกพระองค์ ก็ใช้เส้นทางสายกลางนี้ในการปฏิบัติ จึงสำเร็จและหลุดพ้นนิพพานได้ ข้าพเจ้า ได้รับฟังธรรมะบทนี้แล้ว ได้มีความรู้ถึงหลักของการมีเมตตา มีอุเบกขา และไม่มีอุเบกขาแล้ว รู้สึกเห็นจริงทุกประการ ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้กล่าวนั้น ข้าพเจ้าจะได้ศึกษาและฝึกปฏิบัติด้วยตัวเอง จนกว่าจะสามารถรู้โดยละเอียด ถึงปัญหาและวิธีการแก้ไขอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญและกราบนมัสการเป็นอย่างสูง
ขออานิสงส์ ผลบุญ ในการใช้เสียงเป็นธรรมทาน ในคราวครั้งนี้ จงบังเกิดขึ้น กับแม่ต้อย นามสมมุติ ด้วยเทอญ